สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันที่ช่อง YouTube นะคะ เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สาขาท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้จะมารีวิวนะคะ รถแทรกเตอร์นะคะ เป็นรุ่นฟอร์ดนะคะ 6610 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะสำหรับวันนี้เรามารีวิวนะคะ แบบไม่ได้ขับเนาะเป็นภาพนิ่งนะคะ ให้ลูกค้าดูรอบๆคันนะคะ สภาพเดิมๆ สวยมากเลยนะคะสำหรับ Ford นะคะ เป็น New Holland เนาะ New Holland Ford นะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นเสื้อลายเลือดอะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อน เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆคันนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ เพื่อเป็นการรีวิวนะคะ อันนี้สภาพเดิมๆของรถคันนี้เนาะยังไม่ได้เช็คเก็บรายละเอียดนะคะ คันนี้เนาะขายตามสภาพนะคะในราคา 285,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้มีเล่มจดทะเบียนนะคะ มีเล่มนะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ ใช้งานได้ปกติเนาะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากมาดูสินค้านะคะ มาได้ที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สาขาท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่ 097-969-1438 นะคะ เบอร์โทรใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ วันนี้นะคะขอจบการรีวิวรถ Ford 6610 New Holland เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ